เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุมก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุมก.สงขลาค่ะ แปลงพริกไทยบ้านสวนมรดกปลูกพริกไทยตรังพันธุ์ปะเลียนได้รับมาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตร และเดินหน้าขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากล เพื่อยกระดับสู่มาตรฐานการผลิตระดับพรีเมียม นายนนทพล หน้าพ่อ เกษตรอำเภอยานตาขาว จังหวัดตรัง พร้อมด้วยนายฮุสรี ฮิมมะมัด และนางสาวอภันตรี มีบุญ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ลงพื้นที่เยี่ยมเยียนแปลงปลูกพริกไทยตรังพันธุ์ปะเลียน ของนายบัณฑิต ภิรมย์ทอง เจ้าของแปลงพริกไทยบ้านสวนมรดก ได้เยี่ยมชมแปลงพริกไทยตรังพันธุ์ปะเลียน จำนวน 640 ค้าง ที่ได้รับมาตรฐาน GAP จากกรมวิชาการเกษตร และกำลังดำเนินการขอรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากล เพื่อยกระดับสู่มาตรฐานการผลิตระดับพรีเมียม สำหรับบ้านสวนมรดกมีผลิตภัณฑ์ได้แก่ พริกไทยดำราคากิโลกรัมละ 600 บาท พริกไทยขาวราคากิโลกรัมละ 1,600 บาท พริกไทยแดงราคากิโลกรัมละ 3,000 บาท และยังมีการแปรรูปเป็นขนมเต้าซอพริกไทย นอกจากนี้ยังมีพืชทางเลือกชนิดอื่นได้แก่ มะพร้าว 240 ตอน หมาก 100 ตอน กระท่อม 400 ตอน มีการเพิ่มมูลค่าของพริกไทยพันธุ์ปะเลียน เช่น พริกไทยตรังเม็ดเล่ พริกไทยขาว ทั้งแบบป่นและแบบเม็ดขาวธรรมชาติ เพื่อส่งจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ และส่งจำหน่ายไปยังต่างประเทศ โดยแปลงปลูกมีการจัดการสวนอย่างเป็นระบบ ทั้งระบบการให้น้ำ การจัดการศัตรูพืช การเก็บเกี่ยวผลผลิตที่มีคุณภาพ และกำลังดำเนินการสร้างโรงแปรรูปผลผลิตเพื่อขอมาตรฐาน อย. ผู้สนใจสามารถติดต่อเพื่อศึกษาดูงาน หรือสั่งซื้อผลผลิตได้ทางเพจบ้านสวนมรดก พริกไทยตรัง มะพร้าวน้ำหอม หรือโทรศัพท์ 0814092416 วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ มก.สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน